แต่ว่าก็เอาอยู่เดะบางหั้นมันฝน
สบายอยู่ปะ
เฮ็ดหม้องนอนเล่นดี ปกติหน้าเรือนเราย่างออกมามันจะบ่
เอ เอ
มันสิขา
เอมันบ่ขาด
<laughs> ย้านมันขาดแหน่อย่ากลัวเขาสิเอา
เสื้อเขาเลยนะ
อุ๊ยไม่เอาไม่เอา
นอนสลารับตา
บ่เขาย้าน
อ้ายสีกล่อม เมียแบก ขาขำ
แบกไม้ซอยผัวอยู่บ่ว่าง
ฮะ
ก็ไคอยู่เพิ่นเฮ็ดเป็นซุอย่างเนาะ บ่ว่าสิอิหยัง ก็บ่ต้องยากจ้างเพิ่นโน่นนี่นั่น แต่อาจจะต้องมีช่วยจับแหน่นิดนิดหน่อยหน่อย
มาฮอดบ้านก็นอนโลด
เมื่อย หันพัดลมให้แหน่
ใส่อีกแล้วใส่งานโดยพลังงานเสียงอีกแล้ว พลังงานเสียง
มีแรงจังได้นอนอู่พี่น้อง
มีแฮงคักคือสิม่วนเนาะ สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องอั๋นบ้านนอกเนาะมาเปิดคลิปยามค่ำ
ต้องอันมันนะใช้อีหลาคำแพงหน่อยใช่หรอ
กำลัง เคลียร์ไม้เนาะไม้มันเหลือนั่นแหละ กำลังต่อไม้เฮ็ดผู้เดียวเล่นๆไปเนาะ ตอนยามมื้อแลง เฮ็ดประมาณบ่าย 3นี่แหละ ต่อไม้ ต่อไม้เราก็แล้วเนาะ
มันนอนตื่นเหรอคะ
ต่อไม้เอา
เพิ่งนอนตื่นเหรอเด็กน้อย
ก็กำลังบากตัวนี้เนาะ
มันไม่เด็กน้อยแล้วมันโตเป็นสาวแล้วนี่
บากตัวนี้
มันไม่เด็กน้อย
เอ็ดฝั่งนี้เนาะ
โอ้ยจะได้อาบน้ำยามใดเดี๋ยวเน่าหึ่งๆนะมึง
สิค้ำฝั่งนี้ เฮ็ดอีกฝั่งหนึ่งเอาง่ายๆซะพี่น้องนี่ ไม้มันเหลือนี่ กำลังต่อ กำลังตีขาวตีแนวไว้
เขาง่วงนอนเขานอนได้ไหม
นี่เฮาสิต่อมุกฝั่งนี้เนาะ มันมีมุกกันสาดกันฝนกันแดดได้เบิดนั่นแหละ ฝั่งนี้มันมีมุกเนาะฝั่งนั้นมันมีมุกแหละ พอได้นั่งเล่นนอนเล่นผูกเป ไม้มันเหลือนะพี่น้องนี่ นี่แหละ เหลืออยู่3อัน4อัน ก็สิ กับตัวนี้ก็ต่อเนาะไม้มันมีพอดี กระเบื้องเราก็เหลือหลังคานี่แหละ หลังคาเราก็เอายางสังกะสีมุงเอาเนาะขอบมันแพง ซื้อ400เดียว2แผ่น เอามาต่อกันเป็นขอบแนวนี้ เอายางผาดเอาเนาะผาดสังกะสีไว้ พายุคือสิบ่แห้งแล้วเนาะ เพราะว่าเราบ่ได้ตอกตะปู จังได๋สบายปานหมาเนาะบัดนี้
สวัสดีค่ะ นอน ลองเบิ่งอู่ใหม่ โอ้ คือนอนม่วนแท้ <laughs> นอนม่วนแท้ครับขาว
อู้อยู่ในฝั่ง ผูกอยู่ฝั่งนี่
อุ้ย โบนี่ไปกินอะไรมาเหม็นจังเลยลูก
แก้อู้ออกเนาะ
ฮะ
ผูกว่าฝั่งนี่แหละ
พ่อลูกแอบไปกินอะไรมาบ่
พอได้นอนเล่นกับเมียสองคนเนาะ พอนอนฮอดหมาพุ่นแหละ บ่ให้มันแดดส่องเนาะ กำลังเคลียร์ แนวใดเราเฮ็ดได้เราก็เฮ็ดไปซะก่อน เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปมื้อละเล็กมื้อละน้อยเราบ่ได้ฟ้าวให้มันแล้วมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็ วันหยุดคือว่านั่นแหละ หยุดอาทิตย์ละ2มื้อก็เฮ็ดเวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เฮ้ยเฮ็ดต่อผูกข้าวให้สว่านจับไม้ซอยพอดี จับให้มาเถอะนะ
ยังไงทำยังไง
โอ้ มันเหลือสิได้ไหมมัน เฮ็ดมื้อละหน่อย
อูระวังเด้อระวังลง
ระวังเด้อภูมิเด้อ
ก็นี่ดิ บ้องไหนพ่ออันเก่งได้เฮ็ดผู้เดียว
อุ๊บ
ก็นี่ละพ่ออันผูกแล้วก็มาถามอูเลย อันนี้อูพ่ออันนั่นเด้อพ่ออันผูกสีส้มให้ นั่นดิ
ค่ะ มามื้อถัดไปนะคะพี่น้อง อันมันออกก็เฮ็ดเวียกอีกแล้วบ่จักอยู่จักเซา เฮ็ดกลางวันแหน่ยามแลงแหน่ เพิ่นสิต่ออิหยังก่อนนี่มุกบ่
มุกคือฟังนั่นแหละฟังอีกก็ฟังหนึ่งนะพี่น้อง มุกคือฝั่งนั่นแหละ
อืม
น้องเห็นบ่
ยื่นออกมา
กำลังขึ้นโค้งแล้วแหละ
โอ้ยวิวดีพี่น้องเทิงแดดเทิงฝนเบิ่งพู้น
มาหันวิ่นน้อยหนึ่ง
แล่นผ่าน
แล่นผ่าน ตัดผ่ามาวันอาทิตย์เนาะทุกคนเนาะเพราะอันมันน้องหยุดเสาร์อาทิตย์ก็เลยมีเวลาว่าง กำลังขึ้นโค้งกำลังเลี้ยวเนาะ วันตอนแรกให้ในหมู่มากก็พอได้ให้หมู่ยกไม้ขึ้นซอยตอนแรกเอาหัว อยู่ไว้ ทรมานเจ้าของแฮงแต่มันก็เฮ็ดได้แต่มันสิช้าเนาะ พอดีหมู่มาตอนแรกก็ได้ให้หมู่จับให้ยก ตีตะปูผมก็เลี้ยวมาหันนี่เนาะ เอาขาค้ำเรียบร้อยเลยเฮ็ดเล่นวันเสาร์อาทิตย์ เอากลับไปอู่ที่ละไปนอนอู่ไป
ไปพี่น้องไปนอน เบิ่งนอกบ้านเบิ่งมัน
ไปถ่ายพี่น้องเบิ่งความคืบหน้าเบิ่งนะ
เกิดขึ้น ร้อนเบิ่งแดดเด้อพี่น้องเอ้ย แดดมื้อนี้คักแดดแน่
ผู้ใดพัดลมออกมา
แดดคักแดดแน่นี่ หม้องเพิ่นสิต่อก็นี่ล่ะมุกนี่ บ่ให้ฝนสาดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าฝั่งนี้มันแล้วล่ะ
กันแดดกันฝน
นี่ กันแดดกันฝน กระท่อมห้างทำใจ กระท่อมมีอิหยังก็ใส่อันนั้นขอเขาเอา ใครแต่บ่ได้ซื้อ เพราะหน้าบ้านบ่มีหม้องอยู่ค่ะมันย่างออกมาจากบ้านก็แดดเลยนี่ ก็เลยเพิ่นก็เลยอยากเฮ็ดกระท่อมพอได้นั่ง หญ้าก็สูงบ่มีแนวตัดหญ้านี่พี่น้องก็ต้องไปยืมเขาก่อนเดี๋ยวให้แล้วตัวนี้ก่อนมันรกมันถูกฝน
ภายในมีของ กำลังขึ้นโค้ง
ให้ปูตัวนี้นี่
แนวใดเราเฮ็ดเป็นเราก็เฮ็ดก่อนเนาะ ก็ให้ต่อเติมมันแหละมื้อนั้นพอเฮ็ดจั่งใดก็ต้องขอบคุณพ่อเนาะผู้สนับสนุนหลักเฮ็ดมาให้ขึ้นโครงอันนั้นให้ ทีนี้แนวใดเล็กๆนะเราเฮ็ดต่อเติมก็เฮ็ดเอาเองได้ก็เฮ็ดเนาะบ่อยากให้พ่อย้านพ่อลำบากย้านพ่อเมื่อยนั่นแหละ เพราะว่าสิหาหม้องนั่งหม้องนอนล่ะบัดนี้ นี่อู่ด่างหนึ่งนั่นด่างหนึ่ง กำลังขึ้นโครง รูปเป็นร่างนะกำลังต่อไม้ ขึ้นโค้ง เฮ็ดขาค้ำ บังแดดบังฝนบังลม กำลังต่อไม้พาเลทเนาะทุกคนนั่นนี่ ไม้
มันสิเจ็บเติบอยู่ล่ะ
ต่อไม้เฮ็ดขาวมัน เฮ็ดขาวปูมุงกระเบื้อง ต่อไม้เอาเนาะ ต่อไม้เฮ็ดขาวตัวนี้เลยนี่ เห็ดขาวตัวนี้นะ พอได้มุ่งกระเบื้อง ใครแน่ไม่ต้นใหม่ห่มใหม่ เมื่อพัดลมมาเปิดให้เช้าบ้านนี่
บักม่วงอันนี้มันร้อน
ว่าประตูหันหัวพี่อ้วนแดดมันสิส่องหน้าเพิ่นเด้อนะ แดดมันแย่เพิ่น
ไม่ก็ออกได้ อากาศดี
อากาศดีปะ
แต่ว่าก็อ้าวอยู่เดะ ว่างหั้นมันฝน
สบายอยู่ปะ
ได้หม้องนอนอย่างดี ปกติหน้าเรือนเราย่างออกมามันจะบ่
เอ เอ
มันสิขาด
เอมันบ่ขาด
<laughs>
เสื้อเขาเลยนะ
ย้านมันขาด แหน่อย่ากวยเขาสิเอา
นอนสลารับตา
อุ๊ยไม่เอาไม่เอา บ่เขาย้าน
อ้ายสิกล่อม
มันขาดพุลงนี่ สูงอยู่เดะพี่น้องเอ้ยพู้น เผลอเหลี่ยมไม้พร้อม
นอนดีพุ่นมาก็นอนเฝ้า
ขอค้านสายตาหน่อยนะคะ
คนตอกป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 อกก็ นอนเซย
พอดีได้ห่มให้หมานอนเนาะพี่น้องเอ้ย
มาก็นอนใต้เตียงแน่นอนนะ ใครเห็นเป็นกระเบื้องมันเย็นเนาะถ้ามันทั้งกระสีเนี่ยโอ้ย แดดเลือดหนาเบิด ไปต่อใหม่ต่อพี่น้องเนาะถึงทายความคืบหน้าให้เบิ่งจักหน่อย นี่แหละกำลังไปรูป ให้พี่น้องมันกำลังไปรูปเป็นละ เชื่อ รีวิวกระท่อมนี่แหละถ่ายแต่กระท่อมอยู่นี่ฝ่าเบื่อกันเด้อเนาะ ถ่ายศาลาอยู่นี่ กระท่อมศาลา ศาลาคนนั่งเสานั่งเงานั่ง ม่วน ความม่วนก็อยู่นี่ความเศร้าก็อยู่นี่นั่งได้เบิดเนาะ ขั้นตอนนี้ก็สิงามคักเด้อมันกันแดดกันฝน
แล้วแล้วเพิ่นต่อไม้ว่างหั้นนี่ มื้อวานนี้ก็ได้ ให้เมียช่วยแบกไม้หน้าสาม เฮ็ดผู้เดียวก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กไปพี่น้อง พอเฮ็ดได้ ก็ไคอยู่เพิ่นเฮ็ดเป็นซุอย่างเนาะ บ่ว่าสิอิหยัง ก็บ่ต้องยากจ้างเพิ่นโน่นนี่นั่น แต่อาจจะต้องมีช่วยจับแหน่นิดนิดหน่อยหน่อย
ตัวใดมันจับยากอะสิเดี๋ยวก็ให้เมียแหน่ถ้าหมู่บ่อยู่ก็ให้เมีย
แม่น ก็จับได้อยู่แล้วบ่ห่วง คันบ่หนักเกินไป ก็ช่วยกัน บ่ พอบ่ให้ฝนมันสาด แต่ที่จริงคันบ่มีก็คิดว่าบ่เป็นหยังดอก แต่เพิ่นหั้นอยากเฮ็ดให้มันเกิ่งกัน
หมู่สังกะสีบัด
มันจั่งแดดบ่ส่องบ่จักซั้นน่ะ มันจั่งแดดบ่ส่อง อุ๊ย เห็นฮอดตีน <laughs> เห็นฮอดตีนเจ้าของลืมเบิ่ง <laughs>
เดี๋ยว
แจ๋วแล้วก็จั่งมุงหลังคาบ่บัดนี้
เอาตะปูเสร็จตัวนี้เด้
เออ
มุงหลังคา
ตอกไว้ก่อน
โอ้ มีไม้ผ้าเหรียญเหลือพอดี
ช่วยชีวิต
ซอยชีวิต เพื่อก็สิยากหาใหม่อีก
เดี๋ยวก็สิแล้วนี่พอดีแล้วเนาะพี่น้อง
ต่อไม้สั้นสิแข็งเด้อ
จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดคอมเมนต์เบิ่งโฆษณาช่วยช่องอั๋นบ้านนอกแหน่เด้อพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้เราได้เฮ็ดคลิป
แม่น
ต่อไปจ้า
สู้ต่อไปพี่น้อง
ค่ะ